เป็นไงบ้างครับ
ไปไม่มีหัวหัว
กำลังจะซูม ตื่นเต้นตื่นเต้นเยอะมาก
แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ เฮ้ย ผู้นี้เนี่ย ให้พี่ยังสิงขออย่างน้อยแดงบ่ได้แลเดียวทำเดียวยังใจแม่เราหน้าฮอนไอ้มันจุกใจ
คนเยอะมากนะครับข้างหน้าก็ยังเข้าไม่ได้อีกเด้อพี่น้องคุณนะ
ขอกับไอ้ เดินตั้งแต่ยังอย่าให้อย่า
รถแล้วครับรถสังกะสีแล้ว
ที่เธอลูก พอมีสุขใจกับวันคนรักยังรักลุงพ่อตลอดเวลา
คนเยอะมาก
วันไหววันไหว
หลายแห่ง ขยายสังกะสีแล้วขยายสังกะสีแล้ว
มาที่ท่าแกก็เคยลงกันเดี๋ยวก่อนจังเป็นเดี๋ยวก่อนจังเป็นเดี๋ยวก่อนจังเป็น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  เดี๋ยว เอาจังสิ ผู้สาวเสือขาว เร็วเร็วมาพี่ลงมาพี่ เธอน่ะล่ะเธอน่ะล่ะมานี่
คนไหนคนไหน
เสื้อขาวอ่ะนะ มาพี่
ไหนให้เบิ่งกันไหน
มาเบิ้งมาให้โชว์สเต็ปนะน่ะ เร็วๆอย่าเดือดอย่าเดือด เมียผู้สาวกับแม่หน่อยถูกนั่นแหละที่สุด
คนนี้ใช่เลยอ่ะ
เอาของเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน มาพี่มาพี่มาสัมภาษณ์ก่อนเป็นคนมาใดเป็นคนมาใด
แล้วตอนนี้ต้องขยายฝั่งนี้แล้วตอนนี้เขาจะขยายฝั่งนี้ก่อนนะ
ขอเสียง
มันขยายได้ทั้งทาง
ขอเสียงคนใส่แล้ว เอาบ่มีมีผู้เดียวมาผู้เดียวเลย จะมาผู้เดียวบ่
มันติดร้านค้าเนาะ
อาศัยบ้านสเต็ปสาวรถชาเนี่ย เดี๋ยวก่อนจังไปเองเดี๋ยวก่อนจังไปเอง
ไม่ใช่แม่ จะเฝ้าเมื่อเด้อ เออเบิ่งสนามกันโดน เออ แม่ขอโทษหลายแม่หลงทาง จ้าจ้าจ้าผมไม่ยัง มันหลงอ่ะมันหลงเลยจังไหนได้ คนแบบหลายข้างนอกนะพี่น้องข้างนอก รถยาวหอดพูดรถติดพูด รถติดยาวๆเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกนะ จะคนไหลจักหน่อยพี่น้องเบิ้งรถพูนฮอดพูดสุดหูลูกตารถน่ะ แบบเยอะ ป้าดโถ รถเยอะมากนะ ยาวๆเลยจ้ะคุณนะรถ รถพี่น้องเอ้ยรถ ที่อยู่หน้างาน นี่เราอยู่หน้างานเด้อ อ๋อ ดีงามพระรามแปด ตอนนี้ข้างในครับ ได้งับสังกะสี เพราะว่ามันมุ้ยหมองซียูแล้ว นะครับ ได้ถอยสังกะสีแล้วแล้วโอ้ยบรรยากาศพี่น้องครับ เลิศหรู ดีงามพระรามแปด ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ตอบรับ นะครับ ให การต้อนรับโตเกียวลำซิ่งของพวกเรา
ให้อีกหน่อยนะครับ รบกวนทีมงานสังกะสีขยายสังกะสีให้หน่อยเด้อ มีอีกบอมีแปดขยายอีกบอ
แบบหลาย
ส่งมอบความสุขต่อกับน้องแอนนี่โตเกียวมิวสิคกับผลงานเพลงบัวบานครับ
สวัสดีจ้า
เดินเข้ามาเราก็จะพบบูธนะฮะนี่เลย
ขอเสียงพี่น้อง
แคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับนี่เลย
คุณคุณ
อ่า
ขายไปด้วยส่งลิงก์ไปด้วย
เลิศ
ลูกค้ามาเอาตัวไหนค่ะ
นี่ไงพระรามแปด
ส่งลิงก์ไปนะเอาถุงไปนะ
ลายแห้งนะครับ อันนี้บูธแคบหมูนะครับข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างในคือตอนนี้คือล้นมากนะครับตอนนี้
นั่นกันวะเนี่ย
มัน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 เป็นเสียงปืนครับ
ฮะ
นึกว่าเป็น
เบิ่งคนเอารถพี่น้อง
ก็เป็นเสียงปืนเอาอาจารย์นักดนตรี ไอ้วันนี้มีปืนวันนี้มีปืนปรบมือให้อาจารย์มือคีย์บอร์ดเลยแล้ว
ไปเหรอ
วันนี้มีปืนเว้ย
แบบหลายบอเบิ่งเอาเลยพี่น้องเด้อ
เอาเด้อมาดิ ปืนนี่ยัง อากาบอกเอาไป
ตอนนี้คือเต็มแล้วนะฮะ
เสียงเออเด็กเฮ้ยฟัง โอ้โห แม่ประเดี๋ยว สต็อป ไอ้
เข้าไปอีก
คุณนี่ต้องใช้งานเดี๋ยวเดี๋ยว ก็เขียนค่ะ ก็เขียนเป้าค่ะ แตกอีเลีย แตกอี
มันแตกระยะสำคัญบอกได้เลยนี่มันแตกมันสิโผล่ออกมาเลยพ่อ
โอ๊ย ใช้กางเกงได้ไหม เดี๋ยว พี่น้อง คอยถามคำหนึ่ง หมอลำทางใดมาเล่นเด็กเคยเห็นหำมันแดนเซอร์จังชีบ่ มักบ่มักบ่พี่น้องมักบ่ขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้ยจะไม่โมเจ้าคุ้มคักเนาะ
เยอะมาก
บัตรกับบ่ได้ซื้อแต่เบิ่งค่อยอันแดนเซอร์เอกมาเนี่ย
มากเยอะมาก
โอ้นี่ผมผู้สาวอุบลแล้วมักเบิ้งคุยต่อประเทศเนี่ย
สีขาวพร้อมเอ้าประเด็นบ่เอาไรเลยฮะ พระเจ้าก็ได้ เสียงมือได้ขึ้นมาเป็นสัญญาณมาหาเขาต่อ เมื่อผัวน้องมาพบความสัวที่เฮาได้ ทำมือที่สอดฉันลุกเป็นไฟ อย่าน้องกับอายต้องตายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำและจำนนต่อหลักฐานยอดว่ามีเหตุบ่เป็นและป่าดีไฟ เดาเดาเดาเป็นพวกกันยังสัวได้ จังได้กะเนี่ยปัญหาเด้อ กันย้อนบ้าง กะเทิงมาโค มีใจต้องการเด้อ จึงเกิดความสัมพันธ์ ลับลับแต่มาไกล ยัง สิเลกเว้นทางได้นอแบโอ้ยสิปีกดังทางได้นอลองเทินมาก่อนผู้นั้นความมวนขอให้รวยๆถ้าตลอดอาหารก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนโอ้ยไม่บุญภายใน
ไล่แล้ว
โอ้ยพี่น้องพอผมมาก ขอเสียงปรบมือให้พ่อสีจันทร์มีสีด้วยครับ
ผู้สาวบ่เบอขอเสียงหน่อยเด้อ
เป็นไงบ้างครับ
ไปไม่มีหัวขอเสียงหน่อย
กำลังจะซูม ตื่นเต้นตื่นเต้นเยอะมาก
แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ เฮ้ย ผู้นี้เนี่ย ไปพี่ยังสิงคนยังน้อยเด็กบ่ได้แลเดียวทางเดียวยังเซ็งแม่เล่าหน้าพันไอ้มันสุขใจ
คนเยอะมากนะครับข้างหน้าก็ยังเข้าไม่ได้อีกเด้อพี่น้องคุณนะ
ก็ขออภัย เดินตั้งแต่ยังอย่าให้อย่า
รถแล้วครับรถสังกะสีแล้ว
นิทาโลกพันพอมีสุขใจสักวันเกิดรักยังรักลูกพ่อตลอดเวลาเพียงแต่มองมาวันไม่วันไม่
คนเยอะมาก ไป ขยายสังกะสีแล้วขยายสังกะสีแล้ว
มาที่ท่าแกก็เกิดลงไปเดี๋ยวก่อนจังเป็นเดี๋ยวก่อนจังเป็นเดี๋ยวก่อนจังเป็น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  เดี๋ยว เอาจังสิ ผู้สาวเสือขาว ฮัลโหลฮัลโหลมาพี่ลงมาพี่ เธอน่ะล่ะเธอน่ะล่ะมานี่
คนไหนคนไหน
เสื้อขาวอ่ะนะ มาพี่
ไหนให้เบิ่งกันไหน
มาเบิ่งมาให้โชว์สเต็ปนะนี่ล่ะ เร็วๆอย่าเดือดอย่าเดือด นี่ผู้สาวกับมาจอยถูกนั่นแหละที่สุด
คนนี้ใช่เลยอ่ะ
อ่ะคนเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน มาพี่มาพี่มาสัมภาษณ์ก่อนเป็นคนบ้านใดเป็นคนบ้านใด
แล้วเราก็ต้องขยายฝั่งนี้แล้วตอนนี้เขาจะขยายฝั่งนี้ก่อนนะ
ไม่กล้ากา ขอเสียง
เอา
มันขยายได้ทั้งทาง
ขอเสียงคนสายแล้ว เอาบ่มีมีผู้เดียวมาผู้เดียวเลย จะมาผู้เดียวบ่ ไอ้ใส่เบิ่งอันสเต็ปสาวรถชาแดง
มา
เดี๋ยวก่อนจังไปเองเดี๋ยวก่อนจังไปเอง ตีลังกาตีลังกาตีลังกา บ่ได้บ่ บ่ได้ สตอดยอ โอ้ย ใจไอ้นนท์สั่งมันอันนี้แค่
ตีมาได้
เออตีลังกาบ่ได้
เดี๋ยวสู้สิเพื่อนเพื่อนสิไปแลนต่ออยู่
นะ ตีได้อ่ะ
ตีได้เหรอเอ้ย
นนท์สั่งตีบ่ได้เสียใจนะคะ แดนเซอร์โตเกียวตีเลยจ้า เอาผู้นี้ ตีลังกา ตีลังกา ตีลังกาตีลังกา
นี่
Stop เจ๊ เจ้าค่าตัวจังบาท ฮะสามร้อย ค่าตัวสามร้อย
อันนี้ทีมไหนนี่
มื้อนี้เต้น
อันนี้ทีมไหน
ทีมไหนนี่ทีมไหน กิ่งกี้แดงค่ะ กิ่งกี้แดง
อ๋อยิงกี้แดง
เออ
อ๋อหัวหน้าทีมเหรอ
อยากเบิ่งทางทีมแหม่ได้บ่ ไปเบิ่งสิได้เพิ่มค่าตัวให้ เดียวก่อนจังไปเอ็นเดียวก่อนจังไปเอ็นเดียวก่อนจังไปเป็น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  เดี๋ยว เดี๋ยว สต็อป เด้าดีปานนี้บ่มีอันสตีฟให้พี่แดนเซอร์เพิ่นได้บ่พี่น้องผู้ละยี่บาทผู้ละยี่สิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยวยังอะไรแล้วสิมาขอบคุณค่ะอะไรแล้วนี่ เออเอาจบมาจบมามาสั่น เตรียมตัวเด้อแดนเซอร์อ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวมาคอย โอ้ยยี่สิบบาทถูเอาขอบคุณค่ะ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  สนิทเลยยี่สิบบาทได้สนิทเลย อยากให้ได้หลายก็เอามาหลายตัวเลย เอาขอบคุณค่ะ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 
ได้ทุกคนได้ทุกคน
สต็อป ยี่สิบบาทก็ได้สนิทเลยพี่น้อง มาหน่อยนะ เออคันแบ่งไว้ไปสิขอบคุณค่ะเครื่องชั่วโมงพอละ มวนมาพี่น้องมวนมา เป็นตาจ้างบ้านโตเกียวอันรับชิงนี่แหม่ จ้างบ่จ้างบ่ เลิศ นี่แหละทุก กำลังนับเอา พี่ไอ
ลีโอเนี่ย
ครับ
เรากำลังนับเงินสิให้เฮา
ใช่หรอ
เล่นดีแห้งมาสนะเอออันนี้สักวัน
พูดอะไรไม่เอามามามา
ใจใจ อันนี้สักวัน
ได้ทุกคนได้ทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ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  อัน พี่น้องทางไลฟ์สดขออนุญาตแม่ไม้พัสลีน้ำเด้อค่ะเด้ออีหลาเป็นลูกศิษย์เราได้นี่ มามาส่งของบุญเด้อนะกันมาเด้อมาส่งของเด้อนะกันมาเด้อมา
ก็ว่าให้ลงเหรอน้องอ่ะเนาะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับสองศิลปินจากทางค่ายโตเกียวมิวสิคโปรเจกต์สองครับแฟนๆนะครับผมน้องแอนนี่และก็พี่เวิร์นโตเกียวมิวสิคนะครับผมเอาในรอบนี้ครับนำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาพบกับ ศิลปินหนุ่มน้อยจากทางค่ายโตเกียวมิวสิคโปรเจกต์หนึ่งครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องลีโอโตเกียวมิวสิคครับ
เอานุ่มน้อยไหมนี่เชิญครับ นุ่มน้อยไอ้นี่ ว้ายแม่นบ่ไม่น้อยวะนะนี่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  เอ้ย
ละเบิ่งคนงามเบิ่งเรียบร้อย
อ้าเสียงไหม
หากพี่โต จะอยู่ได้
ได้จะได้ไปเฮ็ดแนวเถอะวะ
และคิดถึงพี่ร้อยครั้ง
เลือด น้องลีโอนะครับ
เศร้าคำมารักตามจิต
เลือดเลือด
แรงผลิตหอมมะลิ น้องคิดถึงเธอ บ่มีเวล ตกตอนเย็น เฮาไป วัง
เออ
ถ้าพระนอน บนกับเพ ถ้าสวงน้องเบิ่งละมาที ไหวพระธาตุป้องเขาดอย
เออ
ยังจำได้
เลือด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 
แล้วพอลืม
ออกเสียงนะลูกออกเสียงนะ
ใจพาเสือโอ้ โอ้ยหน้าโอ้ยนอ โอ้ยเวลา
เลือด ทำลายสถิติจ้า
จากยโสธร
ทำลายสถิติจ้า
มาอยู่ทางพี่น้อง
อุดรว่าเยอะ
วังสามหมอ
แล้วก็ขอนแก่นว่าเยอะ อันนี้ทำลายสถิติจ้าอุบลราชธานีขอบคุณพี่น้องอุบลราชธานีหลายๆ นะครับเลิศ
วังสมอ
มาอีกบ่มาอีกบ่
ก็รักนะ
ยามบ่
มาเก็บบัตร
เลิศ
เก็บบัตรเขาได้สองร้อย
เลิศ
ยามเด้อพี่เดือพี่พวกพี่จ้าเราวังสมอไม่ทาแล้วเลิกกับพี่เขาบอกวันคงไม่เจ็บ หากพี่ยังไม่ตายขอให้พี่ชายกลัววังสมอน้อยยังพอรอหรือว่าดวงใจมีใครแอบอิง ยังรักพี่จริงถึงพี่มีใครอยู่ไหนก็ตามไม่มาอาบน้ำที่วังสมอเดี๋ยวรอมาเด้อ แล้วพี่จ๋า
เป็นเวลานะครับ จะห้าทุ่มแล้วเด้อ คนยังไหลต่อเนื่องนะครับ คนยังเข้ามาต่อเนื่อง ข้างนอกที่เข้าไม่ได้อีกก็เยอะนะครับ นี่เลย ตอนนี้คือคนยังไหลเข้ามาต่อเนื่อง ข้างนอกเข้าไม่ได้เยอะ ต้องขอโทษขออภัยทุกคนที่เข้าไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าข้างในยอมรับว่าเต็มและแน่นมากตอนนี้นะครับ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คือเข้าไม่ได้เลย มันแน่นมากอ่ะ เบิ่งเยอะพี่น้อง คือแน่นมากอ่ะตอนนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยทุกคนที่เข้าไม่ได้ด้วยนะครับ หลายอีพี่น้อง
ลำเพลินตีกองหน้าต้นฉบับจากแม่พวงอภิรดี
ฝั่งนั้นนะครับขยายสังกะสีมุมนั้นแล้ว
ลาพอแต่มาถึงกำนาทีทานแม่นาง
ตอนนี้ขยายสังกะสีมุมด้านนู้นแล้วนะครับ
เกียรติใหญ่
ตอนนี้เด้อ
ละนางสิลำเมืองโลกนางสิผมเด้อเมือง
อะไร วุ่นวายนัตตี้
ลงลอย เป็นนาที ละเอิดใส่บีกะเทยกำพุด
คนหลายปะครับ อะไร
ละเอิดใส่บีกะเทยกำพี
โอ้ ย
มีบออีแม่บ้านนี้มีกะเทยบอ
นี่เด้นี่นี่
ที่มากะเทยจากไหนผู้งามปานนี้กับผู้สาวน่ะเนาะ
กระเทยเถ่า กระเทยเถ่า
มาลอยลวงไปน้ำกัน
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เรากำลัง จะไหวอ่อย่อคู่นะครับ พี่น้อง ยกครู่นะครับ ยกคู่นะครับ ยกคู่ยกค่ายเนาะพี่น้องเนาะ นำทีมโดย
อ่อนยกคู่ไหวคู่นะครับ
บอสบิ๊ก กูจูนี่
ครับผมแม่
น้องน้ำอูนน้องนัตตี้
แมนแมน แมนครับ
ศรีมหาชัย โอ้ศรีมหาภู
ครับบอบบี้
โชคมานโชคมานร่ำรวยร่ำรวยบิ๊กแตกสักกะสีได้ยับมือนี่ ล้านเปอร์เซ็นต์
ขยับอีกจังหน่อยละ
ถ้าสิยับกะเฮากะถอดออกโลด ถอดออกเลยก็ได้ครับไม่ต้องยับก็ได้ <laughs> เก็บไปเลย
ไม่ได้ มันอยู่นำกัน เก็บยากเขายาก
<laughs> มือนี่เจ้าหน้าที่หลายแห้ง
สังกะสียังเหลือไหมล่ะ
เหลืออยู่ครับบ่กี่แผ่น <laughs> ตั้งก็ได้อยู่
ยืดออกได้อยู่ดอก
ได้อยู่ <coughs> เอา โอ้คือรอแพ็คคู่เถอะวะ โอ้ ว่ามันตัวแพ็คคู่พี่ไหม ว่ามันตัวเด้
เศร้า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 ฝุ่นฝุ่นฝุ่นไปหา จุดก็ไป
<laughs> ไม่ยังไม่ยังชิ่งจัง
จ้าแม่หนุ่ม
<laughs> ลูกสาวแม่
ลูกสาวแม่หนุ่ม
เลิศ <laughs> ตั้งใจลูกตั้งใจซื่อๆนิ่งๆนิ่งๆเอาบัดนี้ ตั้งใจเอาเด้อ <coughs> ยกอ่อย่อคู่ครับพี่น้อง เอาเริ่ม ขอพรเอาเด้อลูกเต่าเอ้ย โชคโชคมานซ้ำโชคมาน